อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับนะสิ่งที่ เราควรปฏิบัติในเดือนรอมฎอนนะ คือทำยังไงให้ชีวิตของเราได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ซึ่งเป้าประสงค์หลักนะครับของการที่เดือนรอมฎอนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานมาให้ผมจะนำหะดีษสัก3หะดีษที่ให้เห็นถึง เป้าประสงค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการอยากจะอภัยโทษให้กับเรา นะครับหะดีษที่หนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันซอมารอมฎอนอีมานันวะฮติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินดัมบิ หะดีษแรกนะครับนบีบอกว่าใครที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนทั้งเดือนนะ มันซอมารอมฎอนอีมานันถือด้วยความอีมาน วะฮติซาบันและหวังผลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินดัมบิอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษบาปที่ผ่านมาของเขาทั้งหมด ต่อมาหะดีษที่สองท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันกามะรอมฎอนอีมานันวะฮติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินดัมบิ ใครที่ยืนขึ้นละหมาด ในค่ำคืนของเดือนรอมฎอนอีมานัน ยืนขึ้นด้วยความอีมานวะฮติซาบันและหวังผลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินดัมบิ เหมือนกันเลยสำนวนหะดีษเหมือนกันต่างกันจากซอมาเป็นกอมา หะดีษที่สาม มันกอมาไลลาตุลกอดรกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินดัมบิใครที่ยืนขึ้นทำอิบาดะห์ตรงกับค่ำคืนไลลาตุลกอดร เขาจะได้รับการอภัยโทษในบาปที่ผ่านมา หะดีษสามหะดีษนี้ตรงกันหมดเลยก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการจะอภัยโทษให้กับเรา ดังนั้น ใครที่ท่านนบีบอกว่าใครที่รอมฎอนผ่านมาแล้วเขาไม่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชีวิตเขาหายนะ นี่คือความใจความสำคัญเลยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการจะอภัยโทษให้เขาต้องการมากเลยนะ เปิดประตูให้ถือศีลอด แล้วประตูการถือศีลอดนะครับบาบุรรยานเป็นประตูหนึ่งเลยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมให้กับคนที่ถือศีลอด คนที่ไม่ถือศีลอดจะไม่สามารถที่จะเข้าประตูนี้ได้บาบุรรยานดังนั้นพี่น้องสามหะดีษนี้จะเห็นว่ากุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินดัมบิอัลลอฮ์ต้องการ จะอภัยโทษให้กับเราอย่างมากเลย พอท่านหญิงไอชาถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อถามว่า ยารอซูลุลลอฮ์ถ้าหากว่าฉันอยู่ในค่ำคืนไลลาตุลกอดรเนี่ยฉันรู้ว่าคืนนี้คือค่ำคืนไลลาตุลกอดร จะให้อ่านดุอาว่าอย่างไร ท่านนบีบอกว่า จงกล่าวนะอัลลอฮุมมะอินนะกะอาฟูวุนตุฮิบบุลอาฟวะฟะฟุอันนีนบีไม่ได้สอนให้ทำอย่างอื่นเลยนะนบีสอนให้ขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในค่ำคืนไลลาตุลกอดรดังนั้น เราผมเชื่อว่านะครับทุกคนในตรงนี้นะครับ มีความดีในตัวทุกคน แต่ว่าเราอาลัมว่าบาปจะเยอะหรือเปล่า ความดีมีแน่นอนแต่บาปจะเยอะหรือเปล่าเราอาลัมแต่ถ้าเกิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลบบาปให้ ถึงแม้มีความดีเพียงน้อยนิดก็อินชาอัลลอฮฺสวรรค์เป็นของเราดังนั้นทำยังไงให้เราได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้หนึ่งถือศีลอด มีคนถามผมว่าอาจารย์ หวังอะไรในเดือนรอมฎอนนี้ เป้าหมายคืออะไร ผมบอกว่าเป้าหมายของผมนะคือการถือศีลอดให้ครบถ้วนสมบูรณ์ ถือศีลอดนะครบถ้วนและสมบูรณ์เพราะมันมีเหมือนกันที่ถือศีลอดแล้วไม่สมบูรณ์ครบแต่ไม่สมบูรณ์ ถือศีลอดพูดเรื่องไร้สาระถือศีลอดนินทาคนอื่นถือศีลอดต่างๆเหล่านี้เป้าหมายคือต้องการถือศีลอดให้ครบและสมบูรณ์ ดังนั้น เป้าหลักของเราในเดือนนี้คือถือศีลอดให้สมบูรณ์ นะครับทำยังไงให้ถือครองศีลอดของเราให้สมบูรณ์และอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะอภัยโทษให้กับเรา พยายามยืนละหมาดพร้อมอิหมัมและก็จบพร้อมอิหมัมหลายๆคนผม เมื่อคืนก็ไปนะซีฮะห์ที่หนึ่งนะครับขอให้เชิญไปนะซีฮะห์ก็ ไปยืนละหมาดตะเราะห์พร้อมกันแต่มีบางคนที่พออิหมัมละหมาดครบ8เดินลง จะไปต่อตะฮัจญุดวัลลอฮุอาลัมนะ แต่พี่น้องครับถ้ารู้หะดีษนี้นะครับไม่ควรจะแยกออกไปนบีบอกใครละหมาดพร้อมอิหมัมและเสร็จพร้อมอิหมัม เท่ากับเขาละหมาดทั้งคืน ถ้าเชื่อหะดีษนบีนะไม่ต้องไปเพิ่มเติมแล้ว แต่คนที่ออกไปนี่แสดงว่าไม่เชื่อหะดีษนบี อยากมันต้องดีกว่าสิต้องออกไปเพิ่มเติม การที่เราออกไปเพิ่มเติมบางทีกลับไปบ้านเนี่ยอยากจะละหมาดตะฮัจญุดเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาบางทีไลฟ์สไลด์เพลิน ง่วงแล้วเดี๋ยวค่อยตื่นหลับยาวเผลอๆไม่ได้ยืนบางคนกลับไปยืนเหมือนกันแต่ยืนได้ไม่กี่รอกอัตโอ้ไม่ไหวแล้วแย่ ตกลงไม่ได้ทั้งคืนถ้าจะเอาซุนนะห์ของท่านนบีแล้วก็มีหะดีษรับรองนะครับยืนละหมาดพร้อมอิหม่ามแล้วก็จบพร้อมอิหม่ามกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินดัมบิและพยายามหาไลลาตุลกอดร์กันนะครับ10คืนสุดท้ายอินชาอัลลอฮ์นะหวังว่าทุกคนนะครับจะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากันทั่วหน้าและก็ได้เป็นชาวสวรรค์กันทั่วหน้าวันนี้นะขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ผมและพี่น้องทุกคนรวบรวมกับกันในสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งหนึ่งร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกินาอะซาบันนารวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์ซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์